สวัสดีครับโอ Honda นะครับ วันนี้โอจะพามาสาธิตนะครับ วิธีปรับตั้งความสว่างหน้าจอของ Honda City นะครับทำยังไงมาดูกันเลยครับ ในส่วนของการปรับตั้งความสว่างหน้าจอของ Honda City นั้นก็ง่ายมากเลยนะครับ ให้ลูกค้ามากดนะครับที่ปุ่มตรงนี้นะครับ นี่จะมีคำว่า Tiff นะครับแล้วก็มีบวกและลบนะครับ หากต้องการปรับความสว่างหน้าจอลงนะครับ ให้กดนะครับตรงนี้นะครับ ลบลงนะครับ แบบนี้กดค้างไว้ จะเห็นนะครับระดับความสว่างที่หน้าจอนะครับ ลดลงจนปิดได้เลยแบบนี้นะครับ หากต้องการเพิ่มความสว่างนะครับ ก็ให้กดปุ่มบวกนะครับ แบบนี้กดค้างไว้นะครับ ไปยังนี่ความสว่างที่เราต้องการนะครับอ่าง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ที่เพจ Honda Pro แรงๆนะครับ เซลโอนะครับ